เข้ามาเป็นทางด้านของแซกตัสครับ น่าจะเป็นทางด้านของไลโซเยอร์ครับหยิบมาเป็นทางด้านของล็อกเครื่องป๊อประเบิดวัตถุแล้วก็แลนคอร์ครับเหมือนจะเอาหาคนครับพี่โถ
ไคโตะ killer ก่อน
ใช่ครับเหมือนว่า secure info ตัวเองด้วยตรงนี้เล่นเป็น
เนี่ย killer ใหม่ไคโตะเหรอ
add-on recharge กับ
คนจีนเหรอ
อยู่ใน phase แล้ววิ่งไวครับน้องออสติน
ใช่ครับอืมแล้วเฟดมาครึ่งทางครับมาทางด้านกลาง map ครับเหมือนเมื่อกี้จะมีอีกาบินบนกลางครับโอ้โหแล้วเปิดมาเลยครับทางด้านของลุงเอสครับมาโนคิสครับมาปั่นมันใหญ่ล่อให้เพื่อนก่อนเลยครับทางด้านของแซกตัสต้องหาเซอร์อยู่ครับขวากลางครับน่าจะทื่อประตูครับ เปิดรอบวน
ใช่ครับเพราะว่าแมน บอกแบบ
อ่าแล้วครับเปิดรอบจูงให้ตัวเองก่อนครับทางด้านประตูขวากลางครับและได้ยินเสียงปั่นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทางด้านของบ้านใหญ่ครับจะไล่เลยหรือเปล่าหรือว่าจะทื่อประตูมาก่อนครับอาจจะเคลียร์ทางด้านของจุกเด็กกันมาก่อนครับเราได้ยินเสียงแน่นอนครับเดินกันมาก่อนครับยังไม่รีบใช้เฟสครับอาจจะทืบจุกเด็กกันมาก่อนครับพี่โท
ใช่ครับตรงนี้เหมือนมาไล่เคลียร์ประตูก่อนแล้วเซอร์เขาก็เล่นไวเหมือนกันครับใช้ timing ตอนที่ killer เคลียร์ประตูตรงนี้ในการปั่นเครื่องเลยเหมือนกันนะปั่นมาเป็นสองเครื่องแล้วเรียบร้อยครับเป็นตัวตัวช่วยฮะแต่เลือกที่จะปั่นล่อเลยผมไม่ชัวร์เหมือนกันแผนครับตรงนี้ตัดสินใจวนมากับทางด้านของรินแล้วไม่ได้
เจอทีมจีนถ้าคนมาเล่น killer ไคโตะเหรอ
fade ด้วยเลยครับ กำลังจะพับเฟซไปตรงนี้ต้องมาดูกันที่เชิงของไลท์โซเยอร์แล้วเลยครับ
ใช่ครับอืมแล้วเซอร์หล่อโดดมาไลโซเยอร์ยังคงถอยกลับไปครับแล้วเข้าเฟสแล้วครับแล้วก็เฟสมาทางด้านซ้ายยากขยับอย่างนี้จะรู้เลยหรือเปล่าเอาแล้วเฟสเลยเฉยเลยครับโอ้โหจากที่จะได้แพ้ครับรู้สึกว่าทางด้านไลโซเยอร์เหมือนจะใจร้อนไปนิดนึงครับโอ้โหกลายเป็นว่าเสีย
ฉีกไม่ฉีกเหรอวะ อ้าวแล้วไม่โดดตอนแรก
อื้อหือยังดีครับที่สามารถเดินตีแก้มาได้ครับแล้วได้เจ็บที่รอที่เรียบร้อยครับสำหรับทางด้านของ The Spirit ครับ
ใช่ครับแล้วเหมือนเมื่อสักครู่โดดไม่ไปเหมือนกันแล้วมีพลาดได้เห็นเหมือนกันนะเซกตัสครับโอ้ หลายเฟสดูครับตรงนี้น้องออสโอกาสที่เครื่องมันใหญ่จะเสร็จค่อนข้างสูงมากเลยครับอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเรามาเป็นเฟสที่สามแล้วล้มจนได้ครับทางด้านของเดมินเกรย์ครับทางด้านของไลโซเยอร์กำลังจะอุ้มแขวนครับโอ้แต่ผมมองว่าผมได้ช้ามากแล้วครับโดนไปทั้งหมดสามเฟสครับแล้วมันใหญ่ตอนแรกได้เยอะมากๆครับเราไม่ได้ทื่อไวครับไม่ได้โดน Eruption ครับนั่นแหละครับปั่นมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาแล้วปล่อยเฉยเลยไม่แน่ใจว่าคิดว่ามีทางด้านของแขวนระเบิดหรือเปล่าแต่ทางด้านของตัวลิ้นไม่มีนะครับแล้วตัดสินใจพาลงทางด้านของเบสเมนต์ก็ไปก่อนเลยครับแล้วหลุดครับ
เบสเมนต์เลยเหรอ แล้วนี่หลุดไง
สุด
โอ้โห
โอ้โหเหมือนจะนับ
พลิกดิพลิกเลยครับพลิกเลยอย่างนี้
นับเวลาดิ้นพลาดหรือเปล่าครับไลโซเยอร์ครับเราทางด้านเดมินเกรย์โดดหน้าต่างมาแล้วยังไงครับโดดกลับไปครับเหมือนจะ
เฮ้ยมันปิง
ping เล็กน้อยครับแล้วหวดไม่โดนครับโอ้แย่เลยครับทางด้านของไลโซเยอร์ครับยังไม่ได้แขวนแร่เลยครับแล้วตัดสินใจทิ้งมาไล่ทางด้านอดัมอยู่ซ้ายกลางเลยครับ
มันปิง แย่จัด
ใช่ครับเมื่อสักครู่ปิงกลายเป็นดีครับเหมือนไปหน่วงโดดแล้วเป็นหน่วง fast wall ด้วยครับข้อดีครับ
โหแล้วโดนด้วย
เมื่อสักครู่กลายเป็นดีเฉยเลยแล้วตรงนี้กำลังจะเจ็บหนึ่งทีแล้วเครื่องด้านบนมันเสร็จ
สวยแล้วครับสวยแล้ว
มาที่เรียบร้อยลากมาล้มซ้ายบนสุดเลยลากโซนมาเหมือนกันเลยครับนูพีเอสครับนูฟินฟินครับ
ใช่ครับ อืมแล้วเฟดติดหลังมาได้ล้มกันไปก่อนครับโอ้โหแต่ผมว่าช้ามากแล้วครับเสร็จไปสองเครื่องแล้วครับอย่างนี้ผมว่าทางด้านของไลโซเยอร์น่าจะ
อืม
ไม่ดี
เฝ้าไม่ได้แล้วน่าจะต้องออกไปไล่แล้วครับผมเราตัดสินใจมาแขวนบนกลางใกล้ๆเครื่องครับ
โอ้โหแต่ดูเหมือนว่าล้มผิดโซนนะครับเนี่ยขวาบนมันโซนได้ครับน้องออสลองดูดีๆครับเนี่ยครับ
โอ้โฮใช่ครับโอ้โฮขวาบนขวากลางแล้วก็บนกลางครับโอ้โฮเรียกได้ว่าติดกันจัดๆเลยครับแล้วเฟดดักมาทางขวากลางแล้วปั่นได้เยอะก็จริงแต่ว่าจ๊ะเอ๋จุ๊บกันก่อนครับหนึ่งทีครับทางด้านของแม็กครับแล้วตัดสินใจใช้ป๊อปมาทางนี้
บึ้มๆเลยครับ
Set Eruption กันไปก่อนแล้วทางด้านเซอร์ติดอยู่ขวาบนครับอยู่ใกล้เสาด้วยครับถ้าไม่ได้ดึงแล้วล้มใกล้จะเป็นอันไม่ดีครับโอ้โฮแต่ว่ายังลากเข้าบ้านใหญ่ด้วยครับน่าจะลากออกจากเสาให้ไกลที่สุดครับจากทางด้านของแม็ก
เห็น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 
ใช่ครับแล้วมาเจ็บฟรีอีกทีนึงครับตรงนี้ครับโอ้โหเอด้าครับ ไม่ดีครับเมื่อเมื่อสักครู่ผมมองว่าตอนเจ็บบริเวณตอนแรกต้องวิ่งลงขวาล่างมาเลยแล้วตรงนี้พับเซฟได้ดีอยู่แล้วครับได้ยื้อครับ
โอ้โฮแล้วเดินมาไม่หลอกไม่อะไรครับตีอัดเลยครับแล้วด้วยเหมือนจะด้วยความปิงเล็กน้อยครับทำให้โดดกลับไปไม่ทันครับ
ไอเอด้าปิงมากอ่ะ
แล้วอุ้มครับยังไงครับเหมือนจะกระตุกเล็กน้อยครับ
ดูเดดูเด ดูเด
ยังครับ
ไอเอด้าปิงจัด
ยังไม่ขึ้นไหล่ครับอ่าแล้วอุ้มใหม่ครับอ่าจนได้ครับขึ้นไหล่ครับน่าจะเอากลับไปแขวนขวาบนครับในโซนครับพี่โท
ใช่ครับแล้วลากมาแขวนกลางโซนแน่นอนครับเสานี้ครับ
โคตรปิงเลยเอด้า
ชัวร์ ปั่นยังไงก่อนล่ะครับเฟอร์ต้องมาช่วยฟรีเพื่อออกจากโซนไปให้ได้แหละครับ ล้มผิดโซนมาเหมือนกันแล้วเห็นตำแหน่งมันเรียบร้อยว่าจะ
ใช่ครับ
regroup กันบริเวณซ้ายบนเขาก็ออกมาไล่สุดเลยเลยครับ
ใช่ครับเรารู้ตำแหน่งครบครับซ้ายบนสองคนครับแล้วก็เมื่อกี้ทางด้านน่าจะเป็นล่างกลางครับหรือซ้ายล่างที่ปั่นเสร็จครับแล้วเรียบร้อยครับเจอทางด้านของแม็กครับคนดีคนเดิมเมื่อกี้ที่เจ็บครับแล้วเฟดไล่จะไล่เป็นแม็กหรือว่าเป็นทางด้านของนูเพียครับไล่ไปทางด้านของแม็กครับจะเอาล้มเลยครับขอบ
นี่ไง
map ครับเท่านั้นครับแล้วเข้าตู้เลยครับโอ้โหจบกันไปก่อนครับ
เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เซอร์ช่วยออกจากโซนเหมือนกันนะครับ ทำออกมาไล่สุดช็อตนี้ครับทางด้านของแซกตัสครับต้องรีบกลับไปกดทางด้านของ อ่า เอด้าให้อยู่ในโซนเดิมครับน้องออส
ใช่ครับโอ้โฮเราเพิ่งดึงลงกันมาครับไม่แน่ใจจะมีเวลาพอในการล่างลงขวาล่างหรือเปล่าครับจังหวะนี้ทางด้านของแซกตาครับเฟดมากลาง map ครับดักขวากลางกันมาก่อนเลยครับแล้วเดินมาครับช้อนครับเจอไหมครับอ้าวแต่เขาลงเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ทันครับโอ้แต่ทางเหมือนเป็นทางด้านของอดัมครับไม่ใช่ทางด้านของ ทางด้านของเอด้าหรือเปล่าครับเราเดินวนกลับมาเจอบนกลางครับเมื่อกี้ทางด้านของแลนคอร์ปล่อยมาเจอไหมครับเจอครับแต่เขาฉีกไปซ้ายบนแล้วครับพี่โท
ใช่ครับ ใช่ครับเหลือโซนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ killer เหลือขวาบนบนกลางแล้วก็ขวากลางตรงนี้เฟดหมดหลอดมาทางด้านของเอด้าได้ดึงฟรีมาสวยๆเลยตัวเองมี Dead Hard ครับกำลังจะพาเข้าบ้านเล็กแล้วไม่ได้บล็อกให้ตรงนี้ต้องกดตายยากครับตายยากไม่ออกนะครับ
แล้วไม่กด
โอ้โฮน่าจะเป็นที่ปิงเล็กน้อยครับตัดสินใจนอนไม้กันไปก่อนครับแล้วเหมือนจะมีเพื่อนรอใกล้ๆคนดีคนเดิมทางหน้าแม็กหรือเปล่าครับตัดสินใจอุ้มเลยครับแซกตาครับไม่มีใครวิ่งมาพับหรือเปล่าแล้วไม่มีครับโอ้โฮแล้วเหมือนจะเอาไปแขวนกลาง map เพื่อพยายามโซนให้ได้ใกล้ที่สุดครับสำหรับทางด้านของแซกตาครับ โอ้แล้วไม่แน่ใจครับว่าเครื่องทางด้านของเซอร์ปั่นไปเท่าไหร่ครับโอ้โหแล้วลุมจุ่มกันแล้วครับขวากลางครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับน่าจะยังไม่เสร็จครับเนื่องจากเสาอยู่ใกล้เครื่องเหลือเกินครับพี่โท
ไม่เสร็จ
ใช่ครับเมื่อสักครู่ไม่ได้เลือกล้มโซนที่มันดีเท่าไหร่แล้วผมมองว่าอาจจะต้องเอาบอลโล่แล้วบล็อกเข้าไปเล็กคู่ก่อนนะเมื่อสักครู่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ต้องดูการแก้เกมจากจากเซอร์เหมือนกันนะแต่ผมมองว่าปั่นยากมากเลยครับโจไอโซนนี้ครับน้องอาตินครับ
ใช่ครับผมมองว่าอาจจะต้อง regroup ทางด้านของแม็กครับแล้วส่งคนนึงทางด้านของคนที่มี balance ครับไปปั่นขวาบนล่อก่อนครับเพราะว่าเป็นใน ในส่วนของเครื่องปิดครับทางด้าน killer ไม่สามารถเห็นได้ครับต้องไปอยู่ใกล้ๆก่อนครับแล้วถ้าทางด้านของผีไปขวาบนก็จะได้ดึงฟรีกลาง
ยังไงก็ต้องช่วยนะคนนี้ถ้าไม่ช่วยเรียบร้อยมึงซวย
map ครับโอ้แต่ killer ครับตัดสินใจครับเฝ้าเลยครับรู้ครับน่าจะรู้ครับไม่มีใครปั่นขวาบนแล้วขวาบนยังไม่ได้เยอะครับเห็นคนนึงบนกลางครับไม่แน่ใจอีกสองคนปั่นอยู่ไหนครับ
ถ้าไม่ช่วยเครื่องขวากลางต้องเสร็จอะ
เอ้ยจุ่มเลยครับทางด้านตรงเสาครับเราเห็นแล้วครับคนหนึ่งครับลุงเอครับรออยู่บ้านเล็กครับจะ trade เลยหรือเปล่าครับยังไงครับยังครับรออยู่ครับเหมือนจะรอทางด้านเฟดครับให้ใกล้ตายก่อนครับแต่ระวังโดนบล็อกเอานะครับ
แล้วเหมือน killer เลือกตีเลยเหมือนกันนะไม่วัดบล็อกตรงนี้ตีล้มมาอีรับชั่นอยู่บริเวณขวากลางเขาน่าจะลากขึ้นไปบนแล้วครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นทางด้านหลังแม้เลยครับขวาบนขวาตรงนี้ครับเราเห็นอีกาบินครับน่าจะเป็นอีกคนหรือเปล่าครับที่ปั่นขวาบนครับอ๋อแล้วเครื่องดังมาแล้วครับใช่ครับกลายเป็นว่าเหมือนจะ
นี่ครับ
ปั่นได้เยอะแล้วครับสามเครื่องครับทั้งขวาบนบนกลาง กลางบนแล้วก็ขวากลางครับขออภัยครับตัดสินใจเดินมาทืบขวาบนครับยังครับหลอกครับกลับไปเสาครับเหมือนคิดว่าจะมีคนช่วยไวครับเอาแล้วเหมือนอ่านขาดหรือเปล่าครับมีคนมารอดึงครับเมื่อกี้ลอยครับนั่นแหละครับแล้วหวดเข้าไปทีหลังก่อนเลยครับทางด้านของอดัมครับตัดสินใจไม่เทครับจะดีหรือเปล่าครับเหมือนจะล้มสองหรือเปล่าครับเฟดมาครับ
ได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงโดด
ตามครับจะทันหรือเปล่าครับหน้าต่างมันใหญ่ครับ ยังไงครับเราเรียบร้อยเข้าตู้ปล่อยจบก่อนเลยครับพี่โท
ใช่ครับน่าจะแขวนที่บนกลางแล้วครับอย่างนี้แล้วจังหวะนี้ผมมองว่าเรารีบมาช่วยออกจากโซนไปแล้วเหมือนเมื่อสักครู่ regroup มาแล้วครับน่าจะยังไม่ได้ช่วยแล้วครับนั่นแหละครับ
โอ้แย่แล้วครับเซอร์ครับกลายเป็นว่าล้มสองคนโดนแขวนสองคนในโซนเครื่องครับบริเวณโซนเครื่องครับเราทางด้านอีกสองคนไม่ได้มีใครรอช่วยไว้ครับตัดสินใจ regroup กันครับโอ้โห ผมว่าแย่แล้วครับ
ใช่ครับ
อืม killer สามารถไปที่บนกลางได้ฟรีๆเลยครับ
ต้นเกมทำใช่ครับ
เซอร์ก็พาได้เห็นครับ
ต้นเกมทำมาดีแล้วแล้วมาพลาด โซนสุดท้ายเลยอะมันใกล้กันเหลือเกินครับล้มแรกผิดไปหน่อยแล้วครับอดัมตอนแรกครับ
ใช่ ต้นเกมดีนะไม่ได้แขวนด้วยอะไรด้วยอ่ะไอ้นี่มึงเทรดไม่ได้แล้วมึงตายแล้วนะ
ใช่แล้วครับเอดาวิ่งมาโดดๆอย่างนี้เหมือนจะล่อให้เพื่อนดึงกลาง map หรือเปล่าแล้วเก็บฟรีอย่างนี้ยังไม่มีใครดึงกลาง
มึงตายแล้วนะเอด้า
map ครับกลายว่าจะล้มสามในโซนหรือเปล่าครับเอดาครับแล้วยังไงครับเฟดมาจะได้ล้มเลยหรือเปล่าแล้วยังครับแล้วเหมือนหลงเล็กน้อยครับพาไปล้มซ้ายบนครับเอาเราได้ดึงขวากลางลงมาแบบนี้ถือว่ายังได้เล่าจากโซนอยู่ครับเหลือแค่คนที่อยู่กลาง map ครับแต่ทางด้านของนูพีเอเองก็จะใกล้ตายแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ phase สุดท้ายแล้วครับต้องทำการ regroup แล้วส่งคนมา trade ให้ไวที่สุดครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่เอด้าเลือกที่จะเล่นเสี่ยงเลยตัวเองเฟสสุดท้ายแต่เขาไล่มาไม่พลาดไปเหมือนกันนะแซกตัสก็เลยกลายเป็นว่ารอดไปได้แล้วเหมือนมาโนคิสครับพอทวิตไปครับตรงนี้แล้วใครจะช่วยทางด้านของ นูพีเอสแล้วครับอย่างงี้ครับน้องอาติน
โอ้ไม่แน่ใจครับแต่ผมมองว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้กังวลเรื่องช่วยครับอาจจะเป็นการปั่นล่อครับขวาบนได้เยอะครับทำไมถึงไม่วิ่งไปจุ่มหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับถ้าผมว่าถ้าวิ่งไปจุ่มน่าจะมีโอกาสเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่กลายเป็นว่าผีเฟดมาแบบนี้เครื่องจะไม่เสร็จเอาโอ้โหแล้ว skill check เด้นแล้วเจ็บด้วยครับโอ้โหแย่แล้วครับทางด้านของแม็ก
อ้าวแล้วปั่นแตกด้วยไอ้เหี้ยซวยแล้วมึง
โอ้ครับ timing ไม่ดีครับ skill check ปั่นแตกมาตรงนี้ killer set Eruption แล้วกำลังเอาล้มเพื่อ secure
เออถ้าวิ่งไปจะวิ่งไปจุ่มก็จบแล้วนะเห็นไหม
Eruption ให้เครื่องไม่เสร็จก่อนแล้วอย่างนี้ แล้วเหมือนมาเจอเอด้าอยู่ในโซนเลยครับ อย่างนี้เหมือนมาเสิร์ฟเลยแล้วกำลังจะร่วงครับต้องกดตายยากไปไม่ทันเหมือนกันเลยครับ
เรียบร้อยแล้วเอด้าตายแล้ว แล้วเอด้าตายแล้วครับ
โอ้โฮเรียบร้อยครับกลายเป็นว่าล้มในโซนเหมือนเดิมครับแล้วเครื่องขวาบนแทนที่ตอนแรกจะเสร็จครับกลับไม่เสร็จเฉยเลยครับ
แทนที่จะวิ่งไปจุ่มให้เครื่องมันเสร็จขวาบนอ่ะ
ผมว่าถ้าทางด้านของเอด้าวิ่งไปจุ่มเนี่ยน่าจะพอวัดเสร็จได้ครับกลายเป็นว่าต้องมาตั้งเกมใหม่ครับแล้วตอนนี้ไม่ได้เหลือสี่คนแล้วครับเหลือเพียงแค่สามคนครับ
เหลือสอง
แล้วแขวนก็คงยังคงเป็นแขวนในโซนเหมือนเดิมครับแล้วตายเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือสองคนครับเป็นที่เรียบร้อยครับพี่โท
ปั่นไม่ได้แล้วครับ สี่หนึ่ง
ใช่ครับโอ้โหเล่นพลาดไปเองเหมือนกันนะดิมเซอร์โอ้โหต้นเกมผมว่าทำมาดีมากครับ มากๆแล้วเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าไปทำไมถึงพลาดอย่างนี้เหมือนกันครับน่าจะดูโซนกันผิดครับต้นเกมครับ
ใช่ครับโอ้โฮแล้วทางด้านของลุงเอครับโดนไล่ไปตรงนี้ครับมี balance ครับแต่เจ็บอยู่ดีครับยังไม่ได้ใช้ครับแล้วเหมือนจะหลอกล่อให้ทางด้านผีไล่บ้านใหญ่หรือเปล่าแล้วให้เพื่อนซ้ำขวาบนครับแต่ขวาบนมันโดนทืบเป้าไปแล้วนี่สิครับเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเฟดมาตรงนี้เข้าเป็นที่หลังครับโอ้โฮแล้วเรียบร้อยน่าจะไม่เสร็จครับ
เรียบร้อย
แต่ว่าทางด้านของลุงเอสไม่แน่ใจครับว่าน่าจะเหลือไปทางด้านของลุกเองครับใช้ทางด้านของ Plot Twist ไปแล้วแต่ว่าเหมือนจะเอาสอง perk มาอยู่ด้วยกันได้ลุกสองรอบครับพี่โท
เหมือนจะทับกันนะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนน่าจะลุกไม่ได้นะครับน้องออสผมไม่ชัวร์ว่าแก้หรือยังครับผมเคยลองอยู่ครับ
อ๋อเหรอครับ อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเนื่องจากทางด้านล้มครั้งแรกใช้เป็นทางด้านของ Plot Twist ครับอ้าวแล้วจริงๆด้วยครับลุกไม่ได้ครับเมื่อกี้อุ้มเลยครับโอ้โฮเป็นทางด้านของ
เนี่ยครับลุกไม่ได้แล้วครับ
แซกตาร์ครับอุ้มมาแล้วแขวนกลาง map ครับน่าจะเป็นเก็บสี่ หนึ่งเครื่องจากทางด้านของแซกตาร์ครับให้กับทีม KAITOKIDS อย่างแน่นอนครับแต่โดนแขวนมาตรงนี้กลาง map โอ้โฮจะดึงยังไงครับพี่โทเหลือคนเดียวครับ
โอ้กลายเป็นว่า โดนเก็บสี่เหลือหนึ่งเครื่องอย่างแน่นอนครับแบบนี้ครับแซกตัสไม่น่าจะพลาดให้แล้วเราต้องไปช่วยครับทำอะไรไม่ได้ครับเซอร์ครับ ได้แต่เอาลงมาเล่นก่อนครับจังหวะเดียวแล้วครับจังหวะ
โอ้โฮใช่ครับ
killer ไปทืบเครื่องอะครับต้องเอาลงมาครับมีดึงไว้กับ
แล้ว
ลีดเดอร์ครับ
เราวิ่งมาเมื่อกี้มีมาตรการ leader ดึงไวจัดๆเลยครับเรายื้อมาที่กลาง map เจอมาก่อนครับเราจะต้องล่าแล้วครับล่ายังไงให้เพื่อนปั่นเสร็จครับเราวนกลับมาตรงนี้แล้วผีเขาได้ยินอยู่ดีครับเขาเฟดมาทางด้านขวากลางครับมีมาครับงกมาครับยังวนครับวนเพื่อเพื่อนครับแล้วยังไงเราตียัดออกมาพับ stun ไปก่อนครับน่าจะฉีกลงขวาล่างครับ แล้วเฟดตามมาจะติดหลังเลยหรือเปล่าตรงนี้ยังมีไม้นอนอยู่ทั้งที่ขวาล่างครับตัดสินใจเลือกโดด window จะทันหรือเปล่ายังทันครับถือว่ายังได้ยื้อครับสำหรับทางด้านของแม็กครับ
โอ้
โอ้แล้วด้วยความที่มันปิงนิดหน่อยครับ ต้องวัดใจโดดจริงกันมาเลยครับรอดหรือร่วงก็มานั้นก็วัดใจกันอยู่แล้วครับกลายเป็นว่าเชิงพลาดไปก็ร่วงตามระเบียบแล้วครับ
ไม่เสร็จแล้วครับเครื่องนี้ยังไงก็ไม่เสร็จ
โอ้ใช่ครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับทีม KAITOKIDS ครับ โอ้ผมมองว่าตอนแรกต้นเกมนอกจากที่ว่าคนแรกจะล้มช้าเนี่ยผมมองว่าพีเองก็พลาดเหมือนกันครับที่ตัดสินใจไปแขวน basement แต่ว่ากลายเป็นว่าหลุดเฉยเลยครับเหมือนจะนับจังหวะอุ้มผิดครับโอ้โฮเรียกได้ว่าเสร็จสองเครื่องพร้อมกันผมมองว่ามีสิทธิ์รอดแท้ๆแล้วครับแต่กลายเป็นว่าจะตายหมดเลยครับน่าจะเป็นที่เครื่องโซนครับที่ผมมองว่าเซอร์ตอนซ้อมเนี่ยอาจจะคิดว่าเครื่องโซนมันกองกันซ้ายล่างตลอดครับแต่ว่าพอมาในแข่งสุ่มรอบนี้ดันไปโซนขวาบนเฉยเลยครับพี่โท
ใช่ครับต้องดูดีๆเหมือนกันนะเพราะว่าตัวของเดจาวูครับ
แล้ว fade มาหาสุดซ้ายล่างเลยครับหาไกลเฉยเลยครับโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไม
อืม
killer ตัดสินใจ fade มาไกลขนาดนี้ครับในเมื่อเหลือเพียงแค่สองคนครับแต่เอาเป็นว่าได้เล่นกันต่อครับสำหรับทางเซอร์ครับช่วยมาตรงนี้ครับ
ออกครับออกได้ครับแต่แต่ท่อท่อมันจะฟิกอยู่บ้านฟ้าครับเขารู้อยู่แล้วครับ
น่าจะต้องลากเพื่อนๆต่อครับ แล้วยังไงครับ แล้วผี น่าจะอยู่ซ้ายล่างอยู่ครับยังไม่ได้กลับเครื่องเลยหรือเปล่าแล้วนั่นแหละครับเดินมาตรงที่บ้านเล็กครับ
โอ้แล้วเหมือนมีคนโดดลอดที่บริเวณบ้านใหญ่แล้วตรงนี้เครื่องมันดับหมดแล้ว killer ทำอะไรก็ได้แล้วเลยครับอย่างงี้ครับถ้าไม่โดนจุกจนเวอร์เกินแล้วมาเจอคน อยู่ในโซนเขาก็น่าจะตีคนนี้นอนไปก่อนนะครับทางด้านของแม็กครับ
โอ้แล้วเรียบร้อยครับโอ้เราตัดสินใจไม่อุ้มด้วยครับเหมือนจะตัดสินใจ fade หาบ้านใหญ่ครับไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นการเดา predict หรือเปล่าครับแต่ว่าเมื่อกี้ทางด้านของนูเอสก็อยู่แถวนี้ครับแล้ว fade ออกมาซ้ายบนครับแล้วอีกาเพิ่งลงซ้ายบนอาจจะรู้หรือเปล่าครับ ยังไงครับหาอยู่ครับขอบ map หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ยังไงก็โซนนี้ครับ
เอา fade ครับ
แล้วเฟดใช่ครับเฟดเช็คมาตรงนี้เหมือนจะระแวงอยู่บ้านใหญ่ผมน่าจะไม่อยู่แล้วครับผมคิดว่าไม่น่าจะอยู่แล้วครับบ้านใหญ่ครับ
อาจจะลงซ้ายล่างไปแล้วครับ น่าจะกลับมาตัดสินใจอุ้มหรือเปล่าหรือมาเช็คเครื่องครับ ยังคงหากันอยู่ครับ
เฮ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยแอบมาปั่นว่ะ
แล้วเขาเอาเพครับเขาวิ่งก่อปั่นขวาบนครับมีลุ้นเหมือนกันครับพี่โทถ้าสมมติผีตัดสินใจกลับไปแขวนขวากลางแล้วไม่เช็คเครื่องขวาบนดีๆครับพี่โท
ถ้าไม่มาเสร็จนะผมบอกก่อน
โอ้มีลุ้นเหมือนกันถ้าแก้ลงมาได้ดีมากครับถ้าปั่นเครื่องนี้เสร็จไปแล้วก็โอ้โหเป็นการแก้เกมที่ยอดเยี่ยมนะครับน้องอาร์ติน
เหี้ยวิ่งมาปั่นเฉย
โอ้ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมัน
เลย
เรียกแล้ว
อันพิดิกจริงครับช็อตนี้ครับ
โอ้แล้วเอาสุดไม่เอาทรงครับทางด้านของมาโนคิสครับกลายเป็นว่าจะปั่นเสร็จห้าเครื่องเฉยเลยครับแต่ตอนแรกที่โจทย์ผีจะมาเก็บสี่หนึ่งเครื่องครับแล้วกด
เฮ้ยเหี้ย
skill check ครับโอ้โห
พลิกไปพลิกพลิกไปพลิกมาไอ้สัตว์
เรียบร้อยครับผีกลับมาไม่ทันเครื่องเสร็จเฉยเลยครับ
พลิกไปพลิกมา
โอ้โห
แล้ว timing balance ลงมาได้จูกยื้ออีกหน่อยหนึ่งแล้วครับโอ้โหสวยแล้วครับ ยังสามารถ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาว่ะ
ชุบแล้วพัทวิทย์ได้นะครับไม่เลือกที่จะชุบด้วยตรงนี้ครับแต่ใจจูกโชว์แล้วไม่น่าจะเอาอะไรเพิ่มแล้วล่ะครับ
โอ้โฮใช่ครับกลายเป็นว่าทางด้านของแซกตาครับเหมือนเล่นชะล่าใจไปเล็กน้อยครับคิดว่าทางด้านเซอร์จะไม่กลับมาซ้ำเครื่องครับแล้วก็ไม่ได้ทืบเครื่องหรือว่าไปเช็คเครื่องขวาบนให้เรียบร้อยครับกลายเป็นว่าปั่นเสร็จเฉยเลยครับจากเก็บสี่หนึ่งเครื่องกลายเป็นเก็บสี่ศูนย์เครื่องแล้วเรียบร้อยครับเข้าเป็นที่หลังครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับน่าจะไปเก็บสี่ศูนย์เครื่องครับสำหรับทาง
คุ้มมากแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
ด้านของไคโตคิดครับ
ใช่ครับ แล้วตรงนี้ต้องระวังท่อด้วยด้วยความที่ว่าเครื่องมันปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเขารอดท่อไปก็ถือว่านับเป็นคะแนนเหมือนกันหรือเปล่าครับผมไม่ชัวร์
ใช่ครับว่าตอนเครื่องเสร็จแล้วการออกประตูแล้วก็การออกท่อจะเป็นการนับเฟสใหม่ครับแต่ว่ายังดีครับที่มาเจอครับแล้วกดโมลิเลยครับแล้วเรียบร้อยครับเก็บเป็นการเก็บ สี่ศูนย์ เครื่องครับจากทางด้านของแซกตาครับแล้วเราจะต้องพบกันใหม่ในครึ่งหลังครับเพื่อจะดูว่าทางด้านทีมของ
ใช่ครับ
Homeless ฟิลิปปินส์ครับจะสามารถแก้เกมแก้โจทย์
ไอ้เหี้ยพลิกไปพลิกมาตอนแรก killer ไปปล่อยหลุดจะลง basement สักพักเซอร์พลาดอันนี้มา killer พลาดแม่งพลิกไปพลิกมาจัดเลยว่ะ มาดูเซอร์ไคโตะครับมีใครบ้าง ขอดูกันหน่อย ก็หลักๆก็กวิเนียร์สเตนาลอสเหรอทูทิเชอร์ อีกคนหนึ่งใครอ่ะไม่รู้
ผมมองว่าโจทย์ก็
ด่านนี้มันรอดมันเล่นกันรอดนะเซอร์อ่ะ
เซอร์พลาดได้เหมือนกันนะโอ้โหแล้วดูเรื่องเล่น perk ครับ
โอ้โห
อืมแล้วใส่มาเป็นล็อกเครื่องครับระเบิดประทุ Save the Best for Last แล้วก็เป็นทางด้านของ ประจุไฟฟ้าครับโอ้โฮตีเครื่อง
ใช่ครับ
สเตนาลอสว่ะ
ตีเซอร์ล้มแล้วเครื่องบริเวณใกล้ๆระเบิดออกมาครับ
ทูทิเชอร์
จังหวะนี้ fade มาขวาล่างเช็กก่อนครับเหมือนจะเจอใครเลยหรือเปล่าครับแล้ว
สายดาราว่ะกวิเนียร์
fade มาแล้วเจอเป็นทางด้านของสายดาราครับวิ่งเข้าซ้ายกลางกันมาก่อนเลยครับยังไงครับแล้วเหมือนเป็นคนที่มี
เจอกวิเนียร์ดิ
sprint ครับได้วิ่งฉีกอยู่ครับแล้วหลงเล็กน้อยครับเขาเข้าปั้นฟ้าเรียบร้อยมีทางด้าน perk ของเดินไวครับพี่โจ
ใช่ครับเหมือนจะ Champion of Light บวกเดินไวเมื่อสักครู่ครับรอยเท้าขาดมาไกลมากเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับโอ้โฮเป็น sprint เดินไว Champion of Light ครับแล้วทางนี้ทางด้านของเซนารอก็วิ่งขึ้นมาปั่นบ้านใหญ่ล่อก่อนเลยครับ
ให้เคียวเปิดเลยเพราะมันมีแดงหลัง
แล้วโอ้โฮเครื่องของ Judicial ครับล่อไปแล้วครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีทางด้านของ Maverick ครับมาช่วยปั่นด้วยครับเหมือนจะเคลียร์เหมือนจะขออภัยครับเหมือนจะเคลียร์ทางเครื่องโซนบนครับไปก่อนครับ
เครื่องโซนขวา
ใช่ครับแล้วตรงนี้ fade มาเจอทูทิเชอร์แน่นอนนะบริเวณบนกลางครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพีมูฟออกมาได้สวยเลยครับ
เครื่องโซนเหมือนเดิมเลยครับเครื่องโซนเดิมเลยป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราปิดมุมครับแต่ทางด้านของพีเดมินเกรย์ก็เฟดมาดักเขาลงล่างครับแล้วหวยมาก่อนหนึ่งแผลครับเราเจ็บแบบนี้จะลากลงล่างเลยหรือเปล่าครับน่าจะต้องลากออกโซนเครื่องเครื่องที่ปั่นไว้ครับบนกลางครับแล้วทางด้านของ
เฮ้ย ลากโซนหนึ่งเดียวครับ
เดมินเกรย์ครับเฟดมาครับแล้วหวดกันไปก่อนแต่หลงเล็กน้อยครับโอ้โหวิ่งออกไปอีกฝั่งครับเหมือนจะมี
เฮ้ยสวยจัดว่ะ
perk เนียนหรือเปล่าครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่โท
เต้นกันหน่อยแน่นอนเต้นกันหน่อย
โอ้เหมือนเมื่อสักครู่เป็น
เต้นกันหน่อยโดดเงียบไหลป่ะ
โดดเงียบงันแล้วก็เต้นกันหน่อยครับคอมโบครับ
นี่อ่ะ
เราได้ยินเสียงเขาโดดครับแล้วเขาโดดไปข้างในไม่ได้โดดมาข้างนอกครับยังตีไม่โดนครับสำหรับทางด้านของเดมินเกรย์ครับตัดสินใจที่ประตูกันมาก่อนเลยครับเราเด้งไปแล้วครับหนึ่งเครื่องครับเอาแล้วครับปั่นได้ไวเหมือนกันครับทีม
เฮ้ย นี่อ่ะใช่ด้วย
KAITOKIDS ครับแล้วทูดิเชอร์ลากมาขวาล่างตรงนี้ fade มาแล้วหลอกสวนมาหนึ่งทีครับเขาปล่อย fade ออกมายังไงครับเชิงหน้าต่างครับแล้วเหมือนอย่างนี้จะได้วิ่งเข้าไม้หรือเปล่าเราพับกันไปก่อนตันเข้าหน้าไปก่อนหนึ่งทีครับได้ยื้อครับสวยจัดเลยครับทูดิเชอร์
เฮ้ยเข้าบ้านฟ้าทัน
ไอ้ครับผู้รถดูเครื่องครับกำลังจะโดนสามเครื่องเลยครับทางด้านเดมอนเกรย์ครับ
เบิร์กพลิกเกมครับ
แล้ว ตีมาไม่โดนยังมาเจอกันที่แผ่นขวาล่างไม้นอนได้อยู่ครับดูดิเชอร์
คามุย เพชรคามุยเลยครับเนี่ย
อื
สามเครื่องเต็มๆครับตรงนี้ครับ
ผมเคยมาเล่นอยู่นะเซตเนี้ยผมเคยมาเล่นอยู่
เรียกได้ว่า combo จัดๆเลยครับสำหรับ perk ทางด้านของเงียบงันแล้วก็เต้นกันหน่อยของเจนครับโดดออกมาไม่มีรอยครับเรา
โดดแล้วโดดเยี่ยมไม่แล้วก็โดดที่ไม่มีรอยเฮ้ยดูดิเชอร์แบกจัดว่ะ
fade ออกมาแล้วยาขยับแต่ว่ายังตีไม่โดนครับแย่แล้วครับนานแล้วครับกำลังจะเข้าสู่เครื่องที่สามนะครับกำลังจะเสร็จแล้วครับเราเชิญมาสวยๆครับยังไม่พับครับยังนิ่งอยู่ครับเราวนครับยังไงครับเราวนฉี่เลยครับกลับไปขวาล่างเหมือนเดิมหรือเปล่าครับยังไม่ได้
ไอ้เหี้ยดูดิเชอร์อย่างแบก
fade ครับแล้วเดินตามแล้วเรียบร้อยครับเสร็จไปแล้วครับสามเครื่องครับทีมไคโตคิด
โดดไม่มีรอย โดดไม่มีรอยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เราไม่มีรอยครับวิ่งออกมาตรงนี้ใจร้อนไปบ้านเล็กเลยครับดูดิเชอร์กำลังจะ
หูแบกจัดเลย
save ตัวเองแล้วไปล้มซ้ายล่างครับอย่างนี้เพราะว่าคุณเออปั่นรับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ
เสียเชิ
้
โอ้ยคิมแบกจัด
งอยู่ตลอดเวลาเลยเลยครับ
โอ้โหโดนสวนทุกช็อตเลยครับเราไม่เข้าบันเล็ก save ด้วยครับโอ้โหน่าจะเอาเพจะจัดเลยครับเราวิ่งมาล่างกลางพับอย่างนี้เขาจะหลงหรือเปล่าแล้วยังไงโอ้โหแล้วเขา fade ผิดฝั่งด้วยครับยืนมองเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมว่าแบบนี้น่าจะไม่ยากแล้วก็สำหรับทีมเซอร์ครับไม้แรกจูให้นานขนาดนี้ครับตัดสินใจล่ากมาลงซ้ายล่างมานี้ไม่ save แล้วสวนมายากขยับยังไงครับผีเขายังงงอยู่ครับ fade อยู่ครับแล้วยังไงครับแล้วเหมือนจะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟสแรกมันเล่นขนาดนี้ไอ้คิมเหรอเกินไปนะ ไอ้เหี้ยแบกจัด ทิ้งเลย
เฟดอยู่กับที่ครับเมื่อสักครู่
หลงหรือเปล่าครับ แล้วมันจะหาไม่เจอครับแล้วตัดสินใจพับมาตรงนี้ครับรอบไม่ค่อย
แบกจัดไอ้สัตว์
safe เท่าไหร่แล้วเพื่อนมาส่องไฟรอให้แล้ว <laughs> วิ่งฉีกออกมาเชิงสวยๆครับ
โดดไม่มีรอยอีกโอ้ยวิ่งยาวๆ
ตอนนั้นผีตีใจร้อนมาหน่อยแล้วจังหวะนี้น่าจะได้วิ่งเข้าบ้านฟ้าพับ safe เลยหรือเปล่าครับยังไงครับโอ้โหยังงกอยู่อีกครับโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เรียกได้ว่าน่าจะเอาเพแล้วครับทางด้านทีมเซอร์ครับ
ไล่ตัวถูกไงไล่ตัวจุกที่มีที่มีที่ที่ไม่มีรอยเท้าไงไอ้สัตว์
โอ้โหอาจจะเป็นศูนย์เฟสก็เป็นได้ครับ ตรงนี้ครับ
จับมาไปทั้งคิลเลอร์ครับส่วนครับจนได้ครับน่าจะล้มอย่างแน่นอนครับแล้วเรียบร้อยครับล้มไปก่อนครับล้มแรกมาแล้วครับสำหรับทูดิเชอร์ครับแล้วมันล้มไม้แบบนี้
ฮาตู้ เข้าไม้ว่ะ
<laughs> เอาแล้วทางด้านของซ้ายดาราครับวิ่ง นี้เกือบจะโดนแผลเองเหมือนกันครับน่าจะมารอครับไม่ให้ผีอุ้มครับ
ใช่คุ้มครับใช้ perk ได้คุ้ม
โอ้แล้วกลายเป็นว่าเสร็จไปแล้วครับสี่เครื่องครับเครื่องที่ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับจะมีโอกาสศูนย์
ใช้ perk ได้คุ้มใช้ perk แบกทีมดีจัดเลยอะ
phase หรือเปล่าครับแล้วคิลเลอร์ครับโลครับตัดสินใจไล่คนใหม่ซ้ายดาราครับเขามี Champion of Light ครับเราเดินไวครับเรายังหายครับโอ้โหจะได้อุ้มหรือเปล่าครับสำหรับทางด้านของคิลเลอร์ครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่ทางด้านสเตนลอสเหมือนมารอด้วยอีกหนึ่งคนแล้วอุ้มมาตรงนี้กำลังจะโดนพับไม้จากบ้านฟ้าเรียบ้ร้อยแล้วเป็นศูนย์เฟสแล้วครับอย่างนี้ครับ
มาอีกแล วโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหใช่
ไม่ได้แขวน
อาจจะเป็นศูนย์
ครับแล้ว
ได้อย่างงี้
เฟสได้เลยครับ
เราขวาล่างกำลังจะเสร็จครับวัดใจทูดิเชอร์ครับจูครับจะทำศูนย์
มีไหลอีกรอบนี้มีไหลอีก มีไหลอีกไม่มีรอยเท้าอีกไอ้เหี้ย
phase ได้หรือเปล่าครับแล้วเขาโดดกลับครับมีทางด้านของโดดเบาครับ
โอ้โห
นั่นแล้วครับเข้าบ้านฟ้ากันต่อครับเราไม้นอนอยู่แล้วเรียบร้อยครับห้าเครื่องไม่แขวนครับทางทางด้านของทีมเซอร์คาโตคิดครับ
ไอ้คิมจุกห้าเครื่องในแข่งเหรอเกินไปว่ะไอ้สัตว์
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับขอบฟ้าครับใช่ใช่ใช่
กลายเป็นว่ามาจูกริน ไม่ได้แขวนเลยแล้วครับไคโตคิดครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า
ตัวนี้ผมมองว่ามันจูกไม่ได้นะครับ
โอ้แต่ผมมองว่าไคโตคิดเลือก perk มาได้ดีเหมือนกันครับน่าจะเป็น perk combo เลยครับทำให้ผีมีความยากลำบากเหมือนกันในการไล่ครับแล้วเฟดมาตรงนี้ยังครับเขาวิ่งออกไปแล้วครับเราจะล้มเลยหรือเปล่าเราบล็อกสวยๆทางด้านเซนนอร์เราเรียบร้อยครับสุดเฟดจริงๆครับโอ้โหพี่โทครับ
ไอ้เหี้ยจุกห้าเครื่องจริงๆนะเนี่ย จุกห้าเครื่องออกประตูอ่ะ ของจริงจัดเลยเหี้ย
โอ้โหกลายเป็นว่า perfect play จากไคโตคิดเลยไม่โดนสักเฟสเดียวแล้วครับออกไปจากเกมครับ
ของจริงจัด
โอ้โหเป็น
ทูทิเชอร์
win ของไคโตคิดไปก่อนแล้วครับทางด้านโฮมเลตตกสายล่างเรียบร้อยแล้วเลยครับ
perk แม่ง combo ดีมากครับ
ใช่แล้วครับโอ้โห
ของจริงจัดจริงๆของจริง ยังแบกเลยว่ะ มันจุกห้าเครื่องนะเนี่ยไอ้สัส ทำเป็นเล่น มันจุกห้าเครื่องนะ ในแข่ง และจุกลิน เวอร์ไปอ่ะดาเวอร์จริงไอ้สัสของจริงจัดใช่เป็นห้าเครื่องในแข่งด้วยเดี๋ยวประเด็น perk มัน combo ครับ perk มันดี perk มัน combo ดีด้วยและและและมันโดดไม่มีรอยเท้าอ่ะไม่มีเสียงด้วยอ่ะ มันนิ่งด้วยครับมันนิ่งด้วยมันเก่งด้วยมันนิ่งด้วย ได้คลิปดิได้คลิปลงช่องเลย
ฝากกดฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ